วันนี้ ตีกอล์ฟครับ green valley วูฮู ตกแน่ๆ
ปักตะไคร้เลยไหมคะ
ใจคอไม่ดีเลย โอ้โห โอ้โห อย่างเฟี้ยวอะนาย จุ๊ม
ครั้งนี้ผมตีครบทุกช็อตครับคุณผู้ชม ลงทรายลงหลุมเข้าป่าพาน้องแคดดี้เหนื่อย สงสารเขาชิบหาย เดี๋ยวผมต้องฝึกให้มากกว่านี้นะ ผมขึ้นมาอยู่ข้างบนแล้วฮะ ครบทุกรสชาติฮะ รู้เรื่อง
โอ้โห น้ำหนักโคตรดีครับ
เปิดหัวคุณดูเพราะอยากจะเช็คหัวไม้หัวไทยหัวนอกขอดูหน่อยได้ไหมอยากดูหัวคุณอยากจะเห็นหัวใจเปิดดูหัวคุณ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ยตีเหล็กสวยกว่าไม้อีก
เฮียพูดเหมือนหนูเลย
ตีหัวไม้ไม่ไปแต่ตีเหล็กไกลมาก
ตีแทน driver ไงเห็นไหม
มีหลักฐานนะครับ มีหลักฐาน
มาเลยค่ะนาย เอาสวยจัด
โดนปะ
โดน โดน
ไม่จบ ฝนตกก่อน ฮ่าฮ่า มาตกซะเอาจริงครับ
นักเลงหัวไม้
ไทเกอร์วูด กับพาร์ห้าของเขา ผู้บรรยายว่าไงครับ
เขาเล็งไป ซ้ายเล็กน้อย
หัวหน่อยสิ
โอเคครับ
Right at the water.
On ครับ On the water.
Right on the water. Right the leg right. Right on the water.
Good fight. Good fight.
พร้อมจะโฟกันแล้วใช่ไหมครับพี่น้องฮะ
นายครับ เป็นไงบ้างครับ เย็ดนี่มันโค้งที่คนเอียงตัวเนี่ย เรื่องมันยังไงครับ
นักเลง นักเลงนักเลงหัว
เฮ้ย เอาเรื่องเว้ย เอาเรื่องว่ะปุ๊บอื้อหือ
หัวไม้
หัวไม้ หัวไม้
Yeah man.
โอ้โห เย็ด
หัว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 ไม้ หัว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 ไม้หัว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 ไม้
นักเลงหัวไม้